ค่ะ
โอ้สวัสดีจ้าอุ้ยแต่งตัวสวยจังเลย หนูจะไปไหนลูก
ไปรถจักรกับบิ๊กซีค่ะ
โอ้โหไปซื้ออะไรคะ
ไปซื้อของเล่นกับให้หนูค่ะ
โอ้ยซื้อแต่ขนมเหรอ ของเล่นหนูมีเยอะแล้ว ซื้อกับข้าวด้วยบ่
ใช่ค่ะ
อื มวันนี้หนูไปโรงเรียนหรือเปล่า
ไปค่ะ
ได้นมไหมไปโรงเรียนน่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ <laughs> เหรอโอ้นมเหลืออยู่อ่ะโอ
แต่ในนั้นมีนมเหลือ นม้เยอะมากเลยค่ะ
โอ
เดี๋ยวพาไปด
้ไหนไหนไหนูไปดูสิ โอ้ อืม โอ้ป้าโถโอ้คักคักคักอืมคุณครูให้ป่ะลูก
ไม่ใช่ค่ะ รถถังน้ำแข็งมาส่งแล้วก็เอานมให้
โอ้รถส่งน้ำแข็งใจดีจังเลยโอ้ มื้อนี้ไปโรงเรียน
แล้วก็ผ้าเช็ดตัวค่ะ
บ่ไปโรงเรียนมวนบ่มื้อนี้หั่น
สนุกค่ะ
โอ้สนุกเลยบ่
ไม่ได้ไปยัง
โอ้ <laughs>
เฮ้ย
โอ้ เอา bye bye FC ก่อน
บาย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกินมะม่วงครับ
พบ โอ้พบพ้อกับท่านสจชยันบันม่วงเนาะครับผมเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
สจชยันบันม่วงกะกินมะม่วง
กินมะม่วงครับ
<laughs> กับปลาแดกตวง
<laughs> แม่นครับ
ปลาโถ
แม่นครับแม่น
โอ้ได้มาแต่ไสล่ะปลาแดกตวงนี่
โอ้ปลาแดกตวงลงปินครับ
โอ้ เรียกว่ามาแต่บ้านม่วง
บ่ครับปลาแดกลงปินครับปลาแดกแซ่บลงปิน <laughs>
<laughs> ได้ข่าวว่า ไปเที่ยวเลาะขี่เหือสวงบางวันนี่
ครับไปเที่ยวบึงกาฬครับเมื่อวานนี้ ไปกับบ่าวนิพลกับสจ
<laughs> โอ้นะโอ้ท่านพระส
ครับ ครับ
แผนพระสมเด็จโอ้องค์ใหญ่องค์งามเนาะ
ครับ ครับผม
ปาดโถ อืมโอ้
พระสมเด็จครับ
ครับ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  อืม
บ่ไปนำกัน
อุ้ยมื้อนั้นมาผมไปอันนั้นได้มื้อนั้น
ยากบ่ ฮะ
ไปยามพี่น้องอยู่หุ่น
โอ
โรงพยาบาลวานอน
้ โอ้พอแม่นดอก
ครับ พี่ ครับพี่น้องกันบ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับครับ
เพิ่นบ่สำบาย
โอ้ คนบ่สำบายหลายเนาะคุมื้อนี้เนาะ
ครับโอ้เป็นโรคเป็นภัยตัว
โรคภัยหลายอยู่
จักมันเป็นจั่งใดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ไตวายเดี๋ยวก็เบาหวานความดัน
เริ่มแรกการกินครับ
แม่นบ่
สำคัญ
การอยู่การกินเท่านี้บ่
การอยู่กินครับผม
อื
สำคัญเลยต้องระมัดระวัง
ม โอ้ของหมักของดองของทอดของมันนี่เนาะ
ของมักของดอง ครับครับผม
รวมทั้งน้ำตาลเนาะ
มีเบิดซุแนวครับ
โอ้โหคุมื้อนี่
แล้วสารตกค้างมันก็หลาย
อืม
มลพิษมลภาวะสารตกค้างยังเรากินหมากพริกหมากเขือหมากถั่ว
ครับ มันมาน้ำยาน้ำปุ๋ยนี่แม่นบ่
ส่วนใหญ่มา น้ำยาครับ
เคมีเขานี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ฉีดพ่นนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ
แต่นะปลูกเองครับ
้ แม่นบ่
ครับปลูกเองคือน้องปิดนี่
<coughs> เนาะ
ดีครับผม
ปลูกผักกินเองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เฮาปลูกกินเองเฮาก็รู้จักเนาะว่าเออผักนี่เฮาใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่เนาะ
แม่น แม่นแม่นเฮาฉีดยาแล้วบ่ฉีดเฮารู้เลยนะ
อื
แต่ถ้าซื้อตลาดกินนะคุมื้อนี่โอ้อันตราย
ม ครับ อื
ครับอันตราย
ม มันสิสะสมในร่างกายเนาะท่านสสเนาะ
สะสมครับสะสมสะสม มาครับกินมะม่วงครับมา
โถ่ ครับผม เอ้ย
อืม
น้ำลายแตกคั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 ก <laughs> เอาพาพี่น้องพบพ้อกับ
ครับ
ช่างนิพนธ์เพิ่น สร้างบ้านเนาะครับเนาะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เมื่อนี้พบพ้อกับบ่าวนิพนธ์พาเพลินครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงเล็กก่อนช่วงเล็กก่อน
โอ้ ป้าดโถ เมื่อนี้เพิ่นเฮ็ดงานเนาะ
เป็นงานครับมื้อนี้
เมื่อวานนี่รีแลกซ์เนาะ รีแลกซ์ผ่อนคลายไปเที่ยวเนาะ
ครับ
เบิ่งคลิปอยู่เมื่อวานนี่โอ้เป็นตะม่วนตัวล่ะ อยู่ไสก็มองไปหั่นคืองามแถวิว
บึงกาฬครับบึงกาฬ
บึงกาฬเนาะ ป้าดโถ มื้อนี้เชื่อมตรงเนาะ
เจ้ามันแล้วครับยังน้อยๆนึง
อืม
สี่หาแถว
สี่ห้าแถวเนาะ
ครับ
พ่อบ่ล่ะเหล็กหั่น
พ่อครับพ่อ
โอ้คันบ่พอก็ไปเอาเด้อ อยู่โกบอน
พ่อพ่อพ่อ
<laughs> โอ้พุ่นน่ะ
ครับ
ฝนตกแห้งบ่ว่าหั่น
แห้งครับแห้ง
แห้งอยู่เนาะ
ครับ
โอ้แต่บ่ลมเนาะ
โอ้ลงแห้งอยู่เลย
ลมก็แห้งคือกัน
งาน
ป๊าดโถ โอ้ โอ้ ห้อยเชื่อม คือคักแท้นี่แหม ป๊าดโถ บ่ธรรมดาเด้บ่าวนิพนธ์
สี่หาแถว
โอ้อันนี้ประตูใหม่
สี่หาแถวก็แล้ว
ประตูใส่ๆเนาะนี่เนาะ
ยังไงครับ
ใส่ห้องน้ำ
ใส่ห้องน้ำบ่
ประตูเก้าปีน
เดี๋ยว
อันที่มันแตกหั่นเนาะ
แตก
งานเปลี่ยนตัวนี้มันแตก้
โอ เปลี่ยนใหม่ โอ้ใส่วงกบแล้วแม่นบ่นี่
กำลังใส่อยู่
โอ้กำลังใส่ โอ้แล้วก็ประตูก็สิใส่พร้อมเลย
งาน
โอ้ รุ่นนี้ดีเนาะนิพนธ์เนาะ
ครับ
เพิ่นมีอันลูกบิดมาให้จอลูกบิดมาให้พร้อม
แม่นแม่นครับ
อ้าโธ่คักๆๆๆๆซื้อหลายปานใดเนาะนี่เนาะ
พันเก้า
1,900โอ้ห่าก็พอซื้อตัวละเนาะ พุ่นดิโอ้อย่างงามเลย กระจกขาวมีลายดอกไม้พร้อม พญาเพ่งบ่มาบ่พญาเพ่งมื้อนี้
เนี่ย เนี่ยคนเลือกครับ
เครื่องอยู่ข้างหลัง
โอ
หัวต่อน้ำ
้
ประปาอยู่
บ้า
ในบ้านคนเลือก
โอ้แม่บ้านคนเลือกเนาะป๊าดโธ่
อันเก่ามันแตก
เนาะโอ้คักๆเนาะ พี่น้องไปเบิ่งประตูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างานฉาบงานนั้นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จไปแล้ว ตอนนี้สร้างก็ปูกระเบื้อง
อืม โอ้ปูกระเบื้องบ่มื้อนี้ โอ้ปลาเพ่ง เอ็ดหยังล่ะหั่น
ห้องน้ำมื้อนี้
งอมงอมทั่วทั่วเที่ยเที่ยอยู่หั่น
สำเร็จแท้ห้องน้ำ
สำเร็จแท้แมันบ่ ได้อาบแท้แมันบ่
ได้อาบได้ใช้
โอ้โอ้รอบทางหลังเลยเนาะนี่พ่นเนาะ
ครับ
ปาดโถ
อันนี้มันหัว
อืม
รอบมาเลย
มันได้เปลี่ยน
อืม
มันซึม
อันไหน ซึมใส่ยีก
คอนี่
อืม
มันทะละท่าเก่าเหรอ
บ่
แม่นแล้วเนาะ
โอ
มั้นก็ซึมแล้ว
ย กะจำพ่อแล้วเห็นมันซึมก็เลยเอาใหม่เลยนะ
เอ อ โอ
ว่า
้
อันนี้ให้ผมเอาไปใส่หยังวะนี่
โอ้
เอากะตัดไว้กะใส่กะรูป
ว่า
ใส่
ได้คือเก่าตัว
ใส่ได้อีกคือเก่า
โอ
มัน้ถึกมาจุกเนาะมันก็หัวพร้อม
อืม โอ
แม่น้บ่
คือ
มันถึกนี่นะข่อยมาขุดตอนนี่
ถึงมาจกพร้อมโอ
แม่นแล้วเจ้าพุทธมาเบิ่งอ่ะ
้
โอ้กะเบิ่งย้อนละ
ว่า
โอ
แต่มันหนักเฮ็ด้แน่ใด
จะได้หักเงินเด้อนี่
อืม
คอหัวคอแตก
โอ้ยหักแน่
<laughs> ตายแท้บัดนี้ <laughs> หักเงินใครดอกว่าแต่จะหักยาเนาะ ตำรับให้หลวง <laughs> กินอยู่บ่มื้อเช้านี่
เบิดแล้ว
ห้อยเหมือนแล้วเอาไปกินอีกตัว
เอา กระต่อตรงมีอยู่บ่หั่นคือได้ตัดหั่น่
นี
โอ้เพิ่นซื้อมาอยู่
โอ้ผมต่อมา
กะสิตัดใช้ว่าวนี่แหม
แม่นบ่ โอ้ใช้ว่าวหั่นบ่
โอ้ใส่ว่าวพร้อม
โอ้ยังซ่อมห้องน้ำ
โอ้มาตรฐาน้เด้อนี่
โอ มีว่าวเซฟตี้ของตัวนี้ ธรรมดาตัวนี่
แสดงว่าใส่ได้แล้วมันบ่ทางในฮะ
ได้เลย
ว่าง
ติดเบิดแล้วสักกู
ว่างข้อหานแล้วเรียบร้อย
ว่างแล้ว
ข้อหานเลือดสะโคก
สักกู
โอ้ถือใจ FC บ้านในพ้นละบาด
ครับ โขกไปฮะ
เอ อเนาะ
โอ้ยคืออัดขี้ไล่นะหัว
หัดใช้บ่หันอาดเนาะ
โอ้นี่บ่
นั่นดิ
ใช้บ่หันแล้วเพิ่มปูนอีกที่
บ่
บ่
เพิ่มพร้อมนี่
โอ
อัดรอบให้ได้ไหม
้ โอ้
โอ้ยบ่ได้
ให้
อันนี้
ดิ
มันแล้วก่อนตัว
อันนี้มัน
เดี๋ยวมันบ่แล้ว
โอ้จังสิโอ้จังสิสุกเข้าไปข้างในวะเถอะ
ชุบแล้วนี่มันสิได้อยู่จังซี่ล่ะ
โอ้ ยังสิบ่เอาพ่อโบยังสิบ่
นี่
เฮ้ย
มันสิอยู่จังซี่ก็บ่งามตัวเนาะ
มันบ่แนบ
บ่ได้สิเฮ็ดหลาย
มันบ่แนบยังสิบ่
บ่ได้สิเฮ็ดไอ้ยักษ์มาอีก
ฮะ มันก็ต้องจังซี่แล้วแตะเก่ามันยังแม่นแม่นว่าซั่น
เอา จังซี่ก็จังซี่
โอ้หรือต่อแล้วทางในหั่น
บ่
ใส่
ใส่
ข้างในต่อแล้ว
เกี๊ยวในแล้ว
ใช่แล้ว
โอ
ใส่ปูนแล้ว
้
บ่ทันใส่ปูน
บ่แต่ว่าทากาวเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยมันก็บ่ได้แล้วตอนนี้ก็ทาเรียบร้อย
บ่อันนี้ก็เรียบร้อยครับที่เอาเข้าไปอีกก็ได้ตัว
เออเอา
เกี่ยวกับต่อทิม
เอา ทิมก็สิเป็นหยังหน่อยเดียว
โอ
โอ้ย
้
บ่อันนี้มันก็สิได้เพิ่มมาอีกคือเก่าได้บ่
เออ เพิ่
สร้าง
มของงอมาอีก บ่เป็นหยังพ่อใหญ่เพ่งไม่ไผ่หลายอยู่ดอก เหลามาซุบกลับซะเนี่ย <laughs>
เอาตามนั่นละ
ตามเลย
เอาตามเมื่อกี้นี่แหละ ไม่ต้องแนบก็ได้ เออ
แม่นบ่
มันตรงกัน
ไอ้สิบ่
มันงามแล้วล่ะ
มันบ่
มัน
เอาไหม
เออมันก็ต้องอยู่จังซี่ตัวเนาะเออเนี่ย
ตัดทีมอีก หักอีกแล้วขาแรง
โอ้ยเหลือบ่น้อยใหญ่เพ่งบาทนี่
มันจะ
โอ้ จากค่าแรงกัน250สิเหลือ200แม่นบ่บาทนี่
เดี๋ยวค่ากาวเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
ข้าวแล้ว เอามานี่มาใส่ตัวนี้
โอ้พี่น้องสิจ้างติดต่อมาบ่เนาะ
เดี๋ยวคันจังซี่ได้ท่านเนี่ยเพ่ง
ใช่
เจ้าเอาอันนั้นไปโหลด
ทั้งนั้นต่อแล้ว
บ่แล้วเราเจ้าแล้วเฮาจังมากทางในแล้วก็จังตัดทางในออก
บ่ได้มันต่อตรงมันจีบเลือปูทางใน
บ่
คันเอาไป
เอาจังซี่
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นเฮามากไว้ทางในบาดนี่แล้วเฮาจังเอาออกมาตัดทางนอกพี่
ตัวนั้นกระท่าเกลียวเรียบร้อย ตัวนั้น
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มันเป็นตัวนี้มันบ่ทางในเกี่ยวในนี่มันบ่
เรียบร้อยโรงเรียน
เอาไหมตัดเอาไหม ตัดเอาไหมเนาะ
เอาบ่สิเอามานี่
อย่ามาจังซี่แล้วสิตัดต่อตรงอยู่นี่
เออนี่
มันสิบ่หวีดใหญ่เพียงมันสิยาวคือเก่า
มันก็ยาวทั้งนั้นก็ยาวถ้าแน่แม่นอันนั้นมันสุดแล้วทั้งนั้น
ทางนั้นสุดแล้วซ้ำนี่
สุดแล้วได้ซ้ำนี่
สุดได้ซ้ำนี่
นี่ได้ต่อตรงนี่มันนี่
อ่ะมีทางเดียวคือ
ไปเปลี่ยนขอต่อตรงข้างใน
ยางคักกับยางคักนี่
จังได
ยางให้คักนี่
เปลี่ยนต้องไปซุปข้างในปั๊บ
ยางให้คักนี่เอาแคมมารัดใส่นี่ก่อนยึดแคมก่อนแล้วก็เฮาตัดทางใน
พูทางใน
ครับ อันคอเกี้ยวในเฮาออนไม้เลยซุบเข้ามาดันเข้ามา
อัน
เพราะว่าเฮายึดแคมไว้มันก็สิบ่ออกมาหมดแล้ว
อันใหม่บัดนี้มันพูทางในได
บ่พู เฮาก็ตัดให้พอดีแล้วเนาะ
จะตัดจังไดมันก็โพผมเฮ็ดแล้ว
ห่วยแม่นบ่
เอาอันนี้มันยาวนี่เอา
ใส่
สมมุติมันยาวนี่แม่นบ่บัดนี้เจ้าสิต่อนี่อันบนมันพูออกไป
มันพูออกไป
ต่อจากตัวนี้
เออ อันนี้เฮา10เนาะอันนี้10เส้นเนาะโดยประมาณเนาะ กับอันอิฐเฮานี่10เส้นเนาะ
อันนี้นี่
เฮาเอาหน่อยๆไงเพ่ง
บ่อันนี้
เฮาเอาหน่อยๆเฮาบ่ต้องเอาเหลือหลายปานนี้นี่
ถ้าทางที่ดีน่ะตัดออกแล้ว
บ่นี่
เอาต่อตัวเอาของอนี่สวมตัวน่ะมาเลย
บ่นี่ไงเพ่งนี่คือมันเป็นจังซี่เนาะ เฮาตัดนี่เลยเฮาตัดนี่
นี่ผมบาสิ
เฮาเอาของงอนี่ส้นกับตัวนี้เลย นี่ขอบตัวนี้ส้นกับตัวนี้เลย
ผมบ่อยากเสียตัวนั้นนะ35 บาท
โอ้ยแพงปานนั้นบ่เดียวนี่
นี่ผมก็สิเอาแบบแนบคือเก่า
อืม
นี่แหม
แม่นบ่
นี่
นี่ มึงผมสิบอก
เออ
อันนี้บ่แม่นสอนสร้างเด้อ
นี่
ผมนี่เฮ็ดสร้างประปา
เออ
ตึกเวอร์เทดมาอันนี้บ่ได้โม้ครับอันนี้เรื่องจริง
โอ้
ตึกเวอร์เทดเมื่อก่อน
อืม
ก่อนจะเป็นเซ็นทรัลเวอร์
นี่
ผมไปเรียนท่อประปา
แม่นบ่นี่
อันดับแรกเด้อ
อืม
สิเฮ็ดหยังกะยา เจ้าต้องประกอบไปก่อน
แม่น
พอมันได้ปุ๊บค่อยติดกาว
อืม
แม่นว่า เขาติดกาวไปแล้วถือครั้งแรกเลยนี่เขาแก้เขาหักทันทีเลย
นี่
เห็นว่า
บัดนี้อันนั้นมันจอดแล้วแม่น
ครับครับ
นี่บัดนี้
นั่นดิเฮาเอาไปส้นเลยนั่นดิเฮาเอาไปส้นเลย
ส้น
เอาไปส้นเลย
โพหน่อยนึง
มันทันได้ส้นนี่มันทันได้ส้นมันยังเหลือหลายอยู่ไงเพ่ง เออทุบออกอีกทุบอีกหลายๆโลดทุบออกหลายๆโลด
สมมติว่าอันนี้หมออันเขาตัดออกมันกับโพพอมันก็
มัน เอาให้มันส้นเลยบ่โพบ่โพ
ข้างในฟัง
ข้างในฝัง
บ่โพเสียผมนี่
ข้างใน
บ่โพเสียผมนี่พอดีเลยเนี่ยบ่โพเจ้าทุบออกอีก เจ้าทุบออกอีกให้มันเข้าได้
ได้
เชื่อผมถนา
ออกมาเลยนะ
เออนั่นล่ะเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วบัดนี้
หัน
พอแล้วพอแล้ว
อันความเก่าผมสิตัดหนีบัดนี้
เอานี่ยายเพ่งสวมเขาลองเบิ่งบัดนี้
ผมจะเอาออกมา อันนี้เลยนี่แหม
แม่นแม่นแม่นมันให้มันส้นกันเลยของงอกับต่อตรงเนี่ย
เอาไปนี่
เออ
ผมว่าอยากเสียตัวนี้
ไม่อยากเสียตัวนี้จะได้เสียสองตัวนี้
สองตัวนี้กับสีง้อนี่คือเก่าแหม
ว่าไม่ได้เสียตัวนี้แต่เสียสองตัวนี้
เสียสองตัวนี้ใส่
ว่า
เออ
บ่ได้เสียแม่นี่ที่ต่อของมันนี่
เออนี่มันต้องจังสี่นี่มันต้องจังสี่
ตอนตัวนี้เขามานี่ก็ซ้ำมาเสียสองตัวนี้ว่าสั่น
สองตัวนี้จะเอามานี่จะเอามางอน
ตัดงอตัวนึงทิมเอาตัดทิมงอก็ได้
เออ
เอาอันเลื่อยอ่ะนะเขามีด้วยล่ะ
นี่
ที่มันเป็นดำไหม
เอาเราถนัดแบบนี้ เออโอ้ขันบ่มาเบิ่งแล้วแหละเด้นี่
แล้วมาถ่วงแล้วเราแล้วเลย
เออโอ้ก็หยอกไงเพ่งไว้สั่นละไงเพ่งเราหูอยู่ เราหัน
เอา
เอาใส่กาวแล้ว
แนวของเก่าก็สิอันนี้นะ
ว่าเอาไปใส่
ของเก่ากับบ่เฮ็ดไว้จังซี่ก็ยังเอาจังซี่คือเลยเอาแบบตัวเก่าเลยแต่ว่าบัดนี้น้ำเลยหัว
เอาของมาคือบ่ท่าไหนสั่น
ใช่
คือท่าทางเดียวเออท่าอีกท่าอีกท่าหลายๆท่าหลายๆมันจังเข้า
เข้าหลาย
เออนั่นแหละเอาให้จำมิดเลยบาดนี้ให้มิดเลย ดันดันดันใส่กำแพงนี่ดันใส่กำแพงนี่ นั่นแล้ว
ได้การ เนาะมันมีหัวบาทนี่
นั่นโคบอทางในบาดนี่พอดี
บัดนี้ทางในสิอันนี้ได้บัด
ฮะ
ทางในยานมันรูปบัด
นั่น
กาสกันบ้าน
ผมก็จังว่า
ติดกาวเรียบร้อย
ดึงดึงออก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 กันดึงออกกัน
แล้วบัดนี้
ออกออกออก
โอ้ยเชิญ
ผมบอกเมื่อกี้
บอกว่าโยให้มากไป
ผมบอกเมื่อกี้นี่มาประกอบลงมือกันได้จังท่าเก่า
อันบอลตะเสิร์ฟมันโพบ่
พอดีพอดีพอดีละแน่เห็น
พอดีนะ
พอดีละ ใส่เบิ่ง
พอนี่นะ
ทางแม่งดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อน บอ
โพบ่ทอนี่
ดึงออกมาเบอร์ทอน่ะ
อันเห็นบ่เจียวในนี่
พอดีบ่เออ
พอดี โอ้ปันเอาตลับเมตรมัดไว้ซะเนี่ย
เออ
โอ้ตัวนี้ไม่ได้ทิมตัวนี้
มาทิมมาทิม
ตัวนั้นแล้วสิได้ทิมอ่ะ นั่นแล้วอ่ะ
นี่ก็บ่ได้สิมไปนี่ก็ได้ตัว
บ่ทางเก่าหันเจ้าถือแล้ว เอาทางนั้นขึ้นมาเออ นั่นแล้ว
ไม่ตัดนี่
ก็ตัดทิมตัดง้อนั่น
เดี๋ยวมันจะพอ
ตัดงอตัดงอเดี๋ยวจะไปงอ
หมอย่ามันบ่พออย่ามันสูงกว่าตัวนั้น
บ่เป็นหยังดินทางนี้ดินทางนี้สีนั่นอยู่ มันเสียดินมาใส่อีกอยู่ แม่น
เดี๋ยวเบิ่งผมสิบอกวิธีตัด ตัดให้มันเหลือไปใช้ประโยชน์เท่าหนาบอกมา
เฮ้ยมันเอาปีละมันสิบ่พอ
อ๋อมานี่มาผมตัดให้บ่พอผมรับผิดชอบเอง
มันสูง
ผมรับผิดชอบเอง
มันสิบ่งามอีกอ่ะ
ว่าเอาไปต่อถ้ามันได้ใช้ประโยชน์
โอ้ยใช่
เจ้ายันว่าช่อนี้ไม่ได้เซ็นไหม
ยาว
เซ็นไหมก็มี
สโลแกนสั่งประปาจะหูว่าคืออย่าง ยาวตัดสั้นต่อ
ไม่พอซื้อ
มันสินั่นแล้ว
โอ้
มาปวนพญาเพ่งเข้ามาเนี่ย
ช่างปูนทำดี ช่างสีทำสวย
พูดแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
แม่นปะ
ตะกี้นี่ เนี่ย ระบบประปาผมเดินเองเป็นยังคือเฮ็ดได้
ครับ โอ้
ผมเคยเฮ็ดงาน
ตื้อเวอร์เทรดเนาะ
เวอร์เทรดเมื่อก่อนเซ็นทรัลเวิร์ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิร์คู่มือนี่
ครับ เวอร์เทรดที่เวอร์เทรดที่ เวอร์เทรดที่อยู่อเมริกานำบ่
เวอร์เทรดที่ถือเผานะครับ
ป้าโถ
เวอร์เทรดเซ็นทรัลเวิร์นะเป็นเซ็นทรัลเวิร์บอกคู่มือนี่
เออ โอ้อันประตูน้ำเนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้
ไปเดินท่อประปา
คัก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 
ตาบเกี่ยวมาก่อนตัวน้อยๆตาบเกี่ยวแป๊บเล็ก
ครับ
เดินท่อประปาเดินท่อเล็กสามทางไหว้เว้ยมี รถเท่าใดเท่าใดจักหุ่น ได้เฮ็ดเบิดครับผ่านงานเบิดประปา ราคามันเป็นศิลปะพร้อมเลยการต่อท่อเนี่ย
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
การต่อท่อเป็นศิลปะพร้อม
เป็นศิลปะพร้อมเนาะ
การเขาซอกเขามุมมันสิมีตัวไหว้ตัว
ครับ
แยกตัวโอ้ต่องามบ่งาม พุ่นเด้
โอ้ จังซี่บ่ งอข้างล่างไก่งอมานี่บ่
งอมานี่ตัวมันสิใส่
แสดงว่าอันนี้ก็สิอยู่จังซี่บ่
มาอันนี้สิตัดอีก
<laughs>
บ่ตัดบ่ได้เสียตัวนี้
บ่ได้เสียเนาะ
บ่
อืมเออ
บ่ได้เสียตัวนี้
บ่ได้เสียแม่นบ่แต่ว่าทางในท่านได้ต่อแม่นบ่
ต่อแล้วคือ
โตแต่แล้วคือกัน
มันก็บ่ได้เสียมันก็สิซุบไปนี่
ซุบเข้าหั่น
เออ
โอ้
ต้องไปดันข้างในไปมันแห้งแล้วข้างในน่ะ
มันก็พอได้นี่
อืม
บ่คันว่ามันพอดี
บ่
พยายามซุบเข้าอะนะ
นี่
ที่จริง
พอดีแล้ว
ที่จริงคันสูตรสร้างโลดเฮ็ดสิยึดข้างนอกนี่แล้วก็เอาแคมมายึดไว้อะนะแล้วก็อุปกรณ์ข้างในดันออกมานะ เอาพอดีพอดีบ่พอดีเฮาก็สิฮู้อยู่ข้างในอะนะ โอ้ก็มีฮอดเอ็กโคนะบัดนี้ <laughs> ปานร้านอาหารแต่บัดนี้ <laughs> เอายายเพ่งเอาจังซั่นล่ะเนาะ
เออ
ได้การเนาะโอ้ยเว้าหยอกเว้าหัวเจ้าไปซั่นล่ะ
ข้างในแล้วล่ะ
ฮู้อยู่ว่าเจ้าเฮ็ดอันเป็น เออไปเบิ่งทางในบาดนี้
อ่ะไปเลย
โอ้ มีอันนั้นพร้อมตัวนี้
อะไรครับ
อีหยังก่อคือเขาเอิ้นอันแหนอีหยังก่อ
เอาไปลงบ่อว่ามันจะขยาย ลงบ่อเพราะหาที่ปลาซัดเรียบ
โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เพื่อนนี่ท่านสจมาทั้งสองสจด้วยครับ เด้อบ้านนี้พ้นดังครับ มี
ใกล้สีเดียวแล้วครับ
โอ้มี FC ทางการเมืองมาเยี่ยมยามบ่เว้นครับผมโอ้ดีใจนำอยู่ดอกมื้อใดบ่ได้มาก็ได้ยังมีผู้อื่นมา โอ้คักคักคักปาดบาทนี่ทางในพี่น้องเอ้ยโอ้ปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยเอ้า
มันมาผมนี่
เอ้าวงกบเป็นจังซั่นบ่โอ้
วิ่งไปหาน็อตมาก็น่ะ
น็อต
ถามมาตรงนี้
น็อตนี่พ่นหลายอยู่น็อตนี่พ่นหลายอยู่ดอกโอ้
เป็นเงิน
โอ้ทางนี้ก็เทพื้นแล้วเรียบร้อยพี่น้องปาดเถอะคัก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 ปูกระเบื้องแล้วมื้อวานนี่พอเนาะ
แล้วมือนี่
โอ้แล้วมื้อนี้
นี่แล้วแต่ยาเนี่ย
โอ้ <coughs> เดี๋ยวยาแนวกระเบื้องลายสีสันงามคักโอ้เหยียบได้แล้วบ่นอนี่นอ
เหยียบแค่ที่สองแล้ว
สองสามพุ่นอันนี้ไม่เนาะโอ้โอ้ขออนุญาตเด้อสามนี่เหยียบได้เนาะ โอ้มันน้อยจังซี่เนาะพ่อเนาะ แสดงว่าเพิ่นไปหาวงกบ2 เมตรบ่มีนี่เนาะ
แต่ก่อนเนี่ย2 เมตร
ครับ
อันนี้มันแตก
บัดนี้เมตร80
80มาอันนี้ก็เลยจะได้เสริมปูนดีๆไป
โอ้เสริมปูนแล้วบ่
เรื่องนี้บ่พ่อ
แม่นบ่นี่พ่น
เสริมปูน
แม่นบ่นี่พ่น มันบ่ต่ำหมดบ่
<laughs>
เอา
80ต่ำอยู่
บ่ว่าผมซื้อว่าผมบ่รู้
บ่
ผมบ่รู้เลยบ่แม่นว่าผมเลือกเอาเลยผมไปว่าเอาผมนึกว่าแบบเก่ามันนะผมเสียเลยนะ
เอาสั่นบ่เป็นหยัง
แต่ก่อน
ผู้ไม่รู้
2 เมตร
ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด
เฮ็ดไป2 เมตรนะ
มันก็ เอามันสิบ่เป็นคนละอันบ่วะ
บ่เสียหายหยัง เดี๋ยวผมจะแต่งให้อยู่
ซีรีส์
เอาจังซี่เฮาหยับขึ้นเทิงเด้ซะ
ยับขึ้นเทิงบานมันลอย
เฮาก็ให้มันจังสั่นแล้วให้มันลอยจังสั่นแล้ว อากาศเข้าเนาะอากาศร่มเย็น
บัดเวลาอาบน้ำน้ำก็สิกระเด็นออกมาข้างนอก
โอ้ เอาห้องนี้อาบอยู่บ่ บ่อาบหรอก
เหี้ยจัง
นี่เพิ่นไปซื้อบ่ได้เบิ่งที่หมู่บ้านนี่
ผมเบิ่งอยู่ผมนึกว่าแบบเก่าผมก็เสียเลย
เอาละครับพี่น้องครับ เอา
นึกว่ามันเฮ็ดแบบเก่ามันน่ะนะ นึกว่ามันก็แบบเก่ามันอีหลี
เออ
ส่งแบบเก่ามันเนี่ย
อืมอืม
ผมบ่ได้เลือกไอ้ผมไปฮอด
สี่เอาแบบนี้เลยดิ
เอาตัวนี้ก็เสียเลย
โอ้นั่น
ผู้ขายเขาก็บ่ได้บอกว่าตัวนี้ยาวต่ำส่ำใดบ่ได้ว่า
เออพอดีบ่หันหัวต่ำบ่หันหัวต่ำบ่หัน
บ่ต่ำครับ
ก็บ่ต่ำเนาะ
บ่ต่ำดอกเนาะ
โอ้อันนี้ทำตัวเก่ามันบอกตัวเก่ามันงามกว่าเนาะทำตัวเก่ามัน
ตัวเก่ามัน2 เมตรพอดี
ตัวเก่า2 เมตรเนาะ โอ้
แล้วเราก็ผู้เขียวอัน
โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งหลายที่คอมเมนต์มาอันนี้เพิ่น ใส่สักโครกให้แล้วเรียบร้อยครับ
เอาตัวยิงไม้ผู้เกี่ยวยิงบรรทับตัวบรรทับ
ฟังนี้ได้แล้วได้ฟังนี้
ผู้เกี่ยวเข้าไป ผู้เกี่ยว
เอาตัวยิงไม้ปลายแหลม
บ่มีดอกว่ามีแต่ตัวยิงเด็ก
ตัวมีปีก
เดี๋ยวมันอยู่ในบานพับมันที่แถมมา
3 นิ้ว 4 นิ้วเห็นปะ
มัน
นี่ครับ
ย่าแล้วมันแหลม
สะโครกใส่แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้
ตะโกกก็งามแล้ว
โอ้ กระเบื้อง คอตโต้พุ่นน่ะ โอ้ เอ้าอันนี้คือหยัง
สาบไม้ตัวนั้น
คือแผงรองรับตัวนี้เห็นบ่
ครับ
บ่ให้เดือหลังมันบ่ โอ้ดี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  นี่เห็นว่าเพิ่นยังแพงกันมาหั่น อ๋อ
เกี่ยวเนาะ
ไม้มันยิงเล็กมันยิง
มีอยู่บ่
มันบ่ดูดเด้ เออคือเอาปลายแหลมนี่อันนี้
มีบ่
ต้นบานพับ
เขาต้องเอาตัวไปยิงไม้ตัวปลายแหลมกันตัวมีปีกยิงเล็กยิงเข้าไปมันพุ่นบ่คือเล็กเด้ พลาสติกมันบ่ดูดเด้ มันจะเป็นคือโตไปเปลี่ยนเข้าไปอย่าเปลี่ยน หลุดออกเบิดเลยยังบ่เปลี่ยนมาเฮ็ดยาก
เขาตัดต่อเอาบ่ได้บ่ ขาดจักโตก่อน
ขาด 12 ตัว 12 คน
12 ตัว โอ้
ไม่ได้
โอ้ ใส่หลายปานนั้นเนาะ โอ้ อันใส่บานพับ น็อตใส่บานพับ
ครับ แต่ว่าเป็นปลายแหลม
โอ้ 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 โอ้
แต่ยิ่งเล็กมันสิ วงกบพลาสติกมันสิพ้น มันสิบ่แน่นนะ มันสิ
เออ นี่ คันบ่ซั่น อันปลายแหลมนั่น เฮาเจียออกก็ได้ตั๊ว เนี่ย <coughs> อัน เฮาใส่อันที่มีนี่ก็ได้ตั๊ว เฮาตัดออกนี่ ตัดออกเลย
เอาไปใส่แล้ว
ตัดออก ตัดปลายสว่านออก
งอใส่อีก
เอางอ เอา
เบิดแล้ว
เอามาสี่ตัวเนาะ
เอามาสี่ตัวแล้ว เจ้าท่านเก่า
ตัดผิดของเพิ่นบ่
<laughs>
ถามไปแล้ว เที่ยวไปซื้ออุปกรณ์ประปาบ่ได้สาม
งานเขา งานเขาไม่ใช่เพียง เอ้ย เอา โอ้ นัวหัวม่วนวุ่นวายนะจังหน่อยพี่น้องเนาะ โอ้ บ่เป็นหยังครับ <laughs> โอ้ แสดงว่าจะยึดใส่ประตูเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่ไว้กันประตูมันบีบ
ครับ
ปูนบีบมันอัดปูน
โอ้
บ่ทันได้แล้วดอก มื้ออื่นก็สิได้แก้ไขตัวนี้ สิได้เทตัวนี้
ตัวใดพ่อ
นี่ตัวนี้ เอาวงกบใส่ตัวนี้ ก็สิเท
โอ้ อันนี้ก็มีวงกบบ่
เออ มีวงกบประตู
เอา วง โอ้
เป็นประตูวงกบตัวนี้
โอ้ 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 โอ้
อันนี้ก็สิเท แต่มื้อนี้
อันนี้ก็สิเทนี่เนาะ
ก็สิเป็นเสาโซ่ไปหาใส่
เสาโซ่อยู่พุ้นอีก
ไอเดียเราหลายแต่บ่าวนิพนธ์นี่
เออ
แผนที่เสาแผ่นดินให้ได้อีหลีเลย
เออ โอ้ แสดงว่าสิมีแผนที่อีหลีแม่นบ่
เออ พุ้นละ
โอ้ อยู่เสาทางนี้เห็นบ่
เอาไป
เอาละครับพี่น้องครับ ทางนี้แฟนๆ FC เด้อ คอมเมนต์มาที่อยากได้แผนที่ประเทศไทยกับประเทศลาว
ข้างเอาไปข้าง
สิมีปีกออกมานี่ครับผม ชูลายแผนที่งามๆ อยู่นี่ โอ้
สวนหย่อม
สิเป็นคล้ายๆ กับบังเกอร์ป้ายอยู่นี่เนาะ ปาดโถ เอา จังใดช่างโรจน์ก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละ โอ้ ยาวแล้ว 20 กว่านาที ย่านพี่น้องเบื่อ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ